สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ PMMin Channel นะครับผมวันนี้เราจะบินกลับเมืองไทยด้วย Starlux เช่นเดิมนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายของไต้หวันนะครับ รอติดตามความสนุกกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ PMMin Channel นะครับ วันนี้เราจะเดินทางกลับกรุงเทพกันนะครับ เริ่มต้นที่ไทเปเมนนะครับ เราจะนั่งรถไฟ Airport Line ไปที่สนามบินกันนะครับ วันนี้เราเดินทางกลับสายการบิน Starlux เช่นเดิมนะครับ เราจะลงกันที่ Terminal หนึ่งนะครับ ระหว่างนั่งรถไฟนะครับ สองข้างทางก็วิวธรรมชาติวิวเมืองสวยมากนะครับทุกคน แล้วเราก็ถึงสนามบินกันนะครับทุกคน ก็มาทำการเช็คอินกันนะครับ กระเป๋าได้ ยี่สิบสาม กิโลนะครับทุกคน
วันนี้เราบินกลับเมืองไทยแล้วนะครับ ก็มาเช็คอินที่ Terminal หนึ่งนะครับสำหรับ Starlux นะครับ ก็แถวไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับปกติอันนี้อยู่แถวที่หกนะครับสำหรับ Starlux ก็เช็คอินเรียบร้อย ตอนนี้ก็เหมือนเดิมเหมือนขามาเลยนะครับก็ช่วงนี้เป็น collab กับตัว Spider-Man นะฮะ นี่แล้วเป็น boarding pass เป็นแบบ Spider-Man นะครับกด เรียบร้อยนะครับเช็คอินง่ายๆเลยตรงนี้เลยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวไป Terminal กันนะครับ วันนี้อยู่ที่ gate เอ สี่ นะครับ boarding บ่ายโมงครึ่งยังมีเวลาให้ช้อปปิ้งข้างในนะฮะเดี๋ยวเข้าไปข้างในครับเดี๋ยว
ข้างในมีร้านค้าดิวตี้ฟรีให้เลือกช็อปกันได้ด้วยนะครับ Starlux มีเราให้นั่งด้วยนะครับสำหรับ Business Class นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เกต เอ สี่ นะครับทุกคน บินกันด้วยเครื่องบิน Airbus เอ สาม สาม ศูนย์ neo กันนะครับ เครื่องยังใหม่อยู่เลยครับทุกคน บนเครื่องก็มี Entertainment ให้ดูด้วยนะครับผมทุกคนก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีน มี ยู เอส บี ให้เสียบชาร์จแบตนะครับ
มี Type C ด้วย
จะมีปลั๊กไฟที่สามารถเสียบชาร์จได้ด้วย แล้วรวมถึงมี ยู เอส บี Type C ด้วยนะครับ หน้าจอก็จะมีให้เลือกหลากหลายภาษาเลยครับ รวมถึงมีภาษาไทยด้วยนะครับ จะมีหลากหลายโหมดให้เราเลือกดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกดูหนังฟังเพลงนะครับ หรือรายการทีวี แล้วก็มีเมนูอาหารให้เลือกดูด้วยนะครับผม เราสามารถเลือกล่วงหน้าได้ด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีเมนูเครื่องดื่มนะครับ ที่เราสามารถเลือกดูได้ก่อนที่เราจะสั่งได้ด้วยนะครับ แล้วก็เขาจะมี special ด้วยครับผมในแต่ละ flight นะครับ ว่าจะมีค็อกเทลพิเศษอะไรบ้าง ส่วนตัวโหมดภาพยนตร์นะครับ ก็จะมีหลากหลายเรื่องเลยครับ แล้วก็อัปเดตล่าสุดด้วยนะครับ เราสามารถดูแผนที่ได้ด้วยนะครับ ว่าเส้นทางการบินเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็เช็คสถานะว่าเครื่องบินอยู่ตำแหน่งไหนแล้วด้วยนะครับ
才袂去予行李弄落来。若是你。
หมอนรองหัวสามารถที่จะปรับขึ้นมาเพื่อให้รับกับศีรษะเราได้นะครับ บนเครื่องบินเราสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ด้วยนะครับ เราสามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับหูฟังของเราได้ด้วยนะครับทุกคน อาหารสำหรับไฟนี้นะครับผมอันแรกก็จะเป็นขนมนะครับ ตัวนี้อร่อยมากเลยทุกคนเป็นคล้ายๆข้าวพองรสช็อกโกแลตนะครับ นี่ รสชาติอร่อยหอมกรอบไม่หวานมากด้วยครับ และเมนูวันนี้ก็คือ ข้าวหน้าไก่ผัดซอสสไตล์เม็กซิกันนะครับผมเขาเสิร์ฟพร้อมกับข้าวอบเนยด้วยนะครับ รสชาติอร่อยหอม อยากกินอีกจานเลยครับผม แล้วก็จะมีเครื่องเคียงนะครับ เป็นผัดเห็ดนะครับ อร่อยเหมือนกันครับ แล้วต่อไปนะครับจะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ ก็ สดชื่นนะครับผม แล้วก็จะมีตัวขนมปังกับเนยให้กินด้วยนะครับ อีกเมนูหนึ่งนะครับก็จะเป็นหูถงดงบุริสันคอหมูสไตล์ไต้หวันบาร์บีคิวนะครับผม แล้วก็นี่จะเป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของ Starlux นะครับ ก็จะเป็นไอติมชานมไข่มุกนะครับผม โดยรสชาติของเขาจะเป็นชานมอูหลงนะครับผม ซึ่งหอมแล้วก็หวานกำลังพอดีเลยครับ อยากกินอีกถ้วยเลยครับผม ในนี้ก็จะเป็นค็อกเทลพิเศษนะครับของแต่ละไฟของ Starlux นะครับ แล้วเราก็ถึงเมืองไทยแล้วนะครับทุกคน ก็ยังไงขอขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ หวังว่าจะมีคลิปใหม่ๆให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ครั้งหน้าผมจะพาไปเที่ยวฟุกุโอกะด้วยนะครับ รอติดตามกันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดถูกใจ Subscribe และกดกระดิ่งให้มินด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย